กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.ได้รับการรับรองจากคณะรัฐมนตรีและคณะกรรมการบอร์ดบริหารถึงการดำเนินงานในช่วงระยะเวลา 3 ปี ตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2563 สำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ในพรบกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ปีพุทธศักราช 2561 สามารถให้ความช่วยเหลือสนับสนุนเงินและค่าใช้จ่ายแก่เด็กและเยาวชนจนสำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐานรวมทั้งเสริมสร้างการพัฒนาคุณภาพครูและสถานศึกษาให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน เกิดผลสัมฤทธิ์สำคัญที่นำไปใช้เกิดประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม โดยสามารถสร้างนวัตกรรมการคัดกรองความยากจน ระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ระบบการติดตามนักเรียนทุนรายบุคคลผ่านเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก การระดมความร่วมมือร่วมกับภาคเอกชน ผ่านความร่วมมือในรูปแบบต่างๆ การระดมทุนจากภาคประชาสังคม และภาคเอกชน เกิดต้นแบบการทำงานร่วมกันในพื้นที่ ซึ่งการดำเนินงานของกสศ.เป็นการสร้างนวัตกรรมและองค์ความรู้ที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบาย มีการจัดการงบประมาณด้านการศึกษาโดยใช้หลักความเสมอภาค และสร้างการมีส่วนร่วมของภาคเอกชน ท้องถิ่น ชุมชน และภาคประชาสังคม ให้มีส่วนร่วมจัดการศึกษาในพื้นที่นำร่อง ปรับเปลี่ยนการทำงานแบบแยกส่วน มาเป็นการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ ที่คนในพื้นที่มีส่วนร่วมออกแบบวางระบบ ให้มีโครงสร้างที่เหมาะสมกับบริบท และสภาพปัญหาความต้องการของพื้นที่ และสามารถพัฒนาให้เกิดความต่อเนื่องได้ค่ะ